ปฐมบุรุษแห่งยุคตอนที่สองแพ็กเกจมือใหม่และการรับเลือกศิษย์แปลไทยโดยเพจบาทเดียวฮ่าฮ่าตอนนี้ข้าน่าจะรีบไปรับเด็กน้อยคนนั้นก่อนดีไหมนะอะแต่เดี๋ยวก่อนสิถ้าข้าออกจากหมู่บ้านแล้วก็ก็มีแต่จะเป็นอาหารของอสูรนี่นะอืม ชุดของขวัญแพ็กเกจได้รับแล้วอยากจะตรวจสอบหรือไม่โอ้เจ้านี่มันสุดยอดในที่สุดมันก็มาแล้ว
ฮะเสียงดังไรวะ
ประปาเปล่าข้าข้าหมายถึงข้าปวดฉี่ข้าอยากไปเข้าห้องน้ำนะ <laughs> ชุดของของขวัญแพ็กเกจผู้รับภารกิจจะได้รับพลังยุทธขั้นสูงสุดของปราณขั้นสี่อีกทั้งยังมีโอกาสสุ่มค่าสถานะบางอย่างได้รับคะแนนสามร้อยแต้มรับหนังสือวิทยายุทธลับเก้าสวรรค์อัศนีเมคราเป็นพลังยุทธในการรับรู้แจ้ง ยินดีด้วยกับเจ้าของทักษะได้รับพลังยุทธลมปราณขั้นสี่ยินดีด้วยกับเจ้าของได้เรียนรู้เก้าสวรรค์อัศนีเมคราในการรู้แจ้งวิทยายุทธการเคลื่อนที่นะนี่มัน สุดยอดนี่แหละพลังลมปราณกำลังไหลพรั่งไปทั่วร่างกายของข้าโชคหล่นทับแล้วไงโชคหล่นทับแล้วไงเอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิแต่เดี๋ยวให้ไปสร้างนิกายขึ้นมาใหม่ในหน้าประวัติศาสตร์เป็นปรมาจารย์จากบรรพบุรุษคนแรกของนิกายนี่มันยังห่างไกลอยู่เลยนี่หว่าเอาแต้มสามร้อยแต้มไปซื้ออะไรได้มั่งล่ะเนี่ยอ่า ขวดยาลมปราณใช้สิบแต้มกระบี่เหล็กหลอมใช้สามสิบแต้มวิชาลูกบอลเพลิงใช้ร้อยแต้มเชี่ยหลังจากนี้จะมีของผู้ระดับสูงมั่งไหมเนี่ยถ้าแบบนี้แล้วไม่พ้นแน่ๆแต่ก็เอาเถอะอย่างน้อยก็ยังมีวิชาก้าวสวรรค์เมคานี่แหละนะเป็นวิชาที่สูญหายไปได้สักพักหนึ่งแล้วแถมยังเป็นหนึ่งในวิชาสุดยอดสายฟ้าขั้นสุดยอดอีกต่างหาก ชุดของขวัญต้อนรับแบบนี้เนี่ยมันเรียกได้ว่ามอบโชคลาภวาสนาให้ดีจริงๆ <laughs> เช่นนั้นก็ไว้ข้าจะฝึกวิชาจนสำเร็จเชี่ยวชาญเมื่อไหร่หลังจากนั้นก็จะไล่ออกตะเวนเข่นฆ่าได้ทุกทั่วสาธิตแล้วสินะ <laughs> เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะ จะว่าไปเดี๋ยวข้าต้องออกไปรับศิษย์นี่นะต้องเลือกดีๆหน่อยแล้วสิเอาอันไหนดีนะ อืมเอาอันนี้แหละ อืมอืมถึงจะแพงกว่าอันอื่นนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าคุณภาพสูงทีเดียวเลยนะเนี่ยยังไงคนเราก็ต้องมีเสื้อผ้าดีๆใส่แล้วนะข้านี่มันหล่อจริงๆด้วยโอ้โห เอาละใช้ประโยชน์จากตอนที่ทุกคนกำลังสนใจเรื่องหลางเฟิงแอบออกไปดีกว่าลูกศิษย์จ๋ารอก่อนนะจ๊ะ อืมนี่น่ะเหรอหมู่บ้านหินแต่ว่าต้นไม้นี่ใหญ่จังแฮะต้นไม้นี่เคยถูกฟ้าผ่ามาก่อนหรือเปล่านะอืม นี่คือต้นไม้เทวะที่แห้งเหี่ยวมาเป็นเวลาสิบปีแล้วผู้อาวุโสเช่นข้าเป็นหัวหน้าหมู่บ้านแห่งนี้ข้าไม่ทราบว่าตัวท่านนั้นมีอะไรให้ข้าช่วยหรือไม่ ตัวข้าพบเป้าหมายภารกิจที่จะช่วยให้เจ้าได้รับทักษะศิษย์สายตรง <coughs> ไหนไหนไหนอยู่ไหนเนี่ย ระบุเจอเป้าหมายผู้มีพรสวรรค์ระดับหนึ่งกันกระดูกสิบนิสัยแปดจิตใจแปดโชควาสนาแปดเป้าหมายมีพรสวรรค์ระดับสูงแนะนำให้ดึงเข้าสู่นิกายเพื่อสั่งสอนและมอบหมายงานในสำนักให้ดูแลละลากกระดูกสิบเลยเหรอ